สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคุณที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลน้อยก็จริงแต่เรายังจัดหนักจัดเต็ม 4 EP ตามปกติ EP 1 ถึง EP 3 เอาไปจัดชุดจัดเดี่ยว EP 4 เอาไปจัดทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ EP 3 1 คู่ครับเรอัลโอเบียโดกับคาทาเกนา ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป เรอัลโอเบโดกับคาทาเกนา เซกุนดาสเปนแข่งขันกันตอนตี 3 เจ้าบ้านเรอัลโอเบโดต่อครึ่งควบลูก-5 เรอัลโอเบโดครับทีมอันดับที่ 13 ของตารางมีอยู่ 18 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 3 ส่วนคาทาเคนาครับทีมอันดับที่ 22 ของตาราง เป็นบ๊วยมีอยู่ 6 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดเสมอ 2 แพ้ 3 แน่นอนครับ ถ้าเราดูจากอันดับและคะแนนและผลงานภาพรวม เป็นเรอัลโอเบโดที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจน แม้สถิติการเจอกันจะไม่ได้คมมิด จะไม่ได้ดูเหนือกว่าอะไรมากมาย แต่ในภาพรวมก็คงต้องยอมรับว่า ราคาต่อมาครึ่งลูก-5ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่นะ ส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายเลือกเชื่อใจเรอัลโอเบโด ปรับราคาลดลงทั้งหมดในช่องเจ้าบ้าน และปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องเสมอ ปรับราคาเพิ่มขึ้นทั้งหมดในช่องทีมเยือนคาทาเกนา ผู้เลือกเจ้าบ้านเรอัลโอเบโดชัดเจน แฮนดิแคปครึ่งควบลูก เรทนี้เจ้าทั้ง 5 รายก็ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ดูง่ายสบายตา เพราะเจ้านั้นมั่นใจเจ้าบ้านชนะ อย่างแน่นอน บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้วเจ้าบ้านก็น่าเชื่อถือกว่า วางใส่ต่อเรอัลโอเบียโด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว ตัวเดียวใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันนี้ จัดหนักวางใส่ต่อเรอัลโอเบียโด ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ยังไม่ได้รับฟัง EP 2 นะ ซึ่งเป็นบอลชุดบอลเดี่ยวเอาไปจัดกันได้ และ EP 3 ทีเด็ดทายสกอร์สูงต่ำ ก็รบกวนติดตามกันด้วยขอบพระคุณมากๆครับ